สิ่งสำคัญอันดับแรกของการทำออนไลน์รู้ไหมคะว่าคืออะไร นั่นก็คือโปรไฟล์ของคุณนั่นเองนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณนะคะเอาโปรไฟล์นะคะ รูปหมารูปแมวรูปนก รูปภูเขาทะเลอย่างเงี้ยมาเป็นโปรไฟล์นะคะ มันจะทำให้ลูกค้านะคะ หรือ ตัวแทนน่ะเขาขาดความเชื่อมั่นขาดความมั่นใจนะคะ คุณต้องเลือกโปรไฟล์ที่คุณคิดว่าคุณสวยที่สุดหล่อที่สุดนะคะ และพื้นหลังพี่จิงแนะนำนะ ให้เป็นสีขาวหรือสีดำนะคะ จะทำให้คุณโดดเด่น จะทำให้คุณนะคะมีออร่านะคะ โปรไฟล์จึงสำคัญมากๆของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ถ้าโปรไฟล์เราสวยเราหล่อ จะมีแต่คนอยากแอดเราเข้ามาเป็นเพื่อนใช่ไหม จะมีแต่คนนะคะ อยากจะเข้ามาดูนะคะ เออ มันเป็นหน้าตาของเรานะ วันนี้นะไปเช็คนะคะโปรไฟล์ของเราด่วนนะคะ ให้เป็นรูปของเรานะ่ะดีที่สุดสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าและตัวแทนด้วยนะ พี่จิ๊กเป็นกำลังใจให้นะ